เป็นหลานอยู่
เป็นค่ะผ้ารวยเด้อจำได้บ่เพิ่นใส่หน้ากากที่มือนี่นั่น
ใส่แมสมากครับผม
ปฏิว่าตัวปลอมดิ
<laughs> ตัวแท้อยู่ครับฟังเสียงเอาเด้อครับเด้อบัดนี้นี่
ใช่ตัวจริงหรือเปล่าบอก
เป็นหวัดติ
ครับเป็นหวัด
ตาโขนดำหน้าตาโขน
ครับผม
โอ้ย ฝนตกกะตกดีคักเนาะปีนี้ แล้วไปดำหน้าจ้า
ใกล้แล้วแล้วครับเดี๋ยวอัดตะกร้าครับ
จ้า อืม
โอ้คือสิส่วงเนาะได้อัดตะกร้าแล้ว
ครับ
คิดพ้อสมัยก่อนเฮ็ดนาดอกว่า
ทั้ง
เมื่อได้อัดตะกร้าหมู่ไปซอยนี่โอ้ยส่วงแฮง
จ้างทั้งเฮ็ดเองครับผม สำหรับ
ดีแล้วล่ะ
ออกกำลังกายแน่จักหน้อยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
สมองมันสิได้ปลอดโปร่งได้เลขเด็ดพร้อมสิบ่
ฝันบ่บัดนี้เมื่อยๆสิไปดำนา
มันสิได้รับดีโอ้ยรับดีเป็นหยัง
บ่
ฝันได้แต่งวดนี้ได้เป็นโตบ่ต้องแปลเลยเด้อครับ
บ่
ฝันได้เป็นโตเลยเพิ่นท้าพร้อม
หือ
ฮะ
คันบ่เชื่อซื้อเอาเพิ่นว่านี่ ของแม่นี่ถูกมาแล้ว6งวดเพิ่นว่าในความฝันน่ะ
เพิ่นเว้าในความฝันน่ะ
ป๊าดเพิ่น มาจ่ายให้ผมซื้อน้ำลายแท้ผมว่า
ค่ะ
ตื่นเช้ามา
ค่ะ
ในความฝันผมก็ฝันว่าไปอำเภอวังสามหมอ
ค่ะ
ไปซื้อเสื้อผ้าชุดเล่นสงกรานต์
ค่ะ
เหมือนว่ามันสิสงกรานต์แล้ว
อืม
ก็เลยไปซื้อชุดสงกรานต์ ไปซื้อเลือกซื้อจนว่าเพิ่นปิดร้าน
โอ้เลือกโดนโพดบ่
ครับ แม่นครับเพิ่นก็เลยว่า ก็คุยกันบ่รู้ว่าคุยกันถือข้อกันจั่งใดเพิ่นก็เลยว่าโอ๊ย
ค่ะ
ภาษาเลขแม่จุดอยู่นี่ถูกมา5-6งวดแล้วเพิ่นว่านี่ คันบ่เชื่อนี่แม่สิจุดให้ตัวไปซื้อเด้อ
ค่ะ
คันฟ้าวหลายก็ซื้อมื้อนี้ตอนทุ่มครึ่งเพิ่นว่า3ตัวเปโลนว่าเดี๋ยวผมสิซื้อมื้อนี้เบิ่งได้สิถูกหรือบ่ถูก
คำว่ามื้อนี้คือหมายความว่ามื้อนี้บ่
แม่นครับมื้อนี้แล้วก็แท้เพิ่นจุดให้เป็นรัฐบาลเพิ่นคล้ายๆว่าคันบ่เชื่อให้ซื้อเบิ่งก่อน
อืม
3ตัว โอ้เพิ่นท้าคักก็ได้สิซื้อคือกันนะ
เห็นโตเพิ่นบ่ฮึ
เห็นครับเห็นเป็นตัวคนนี่ล่ะที่ว่า นำร้านขายของนี่ล่ะ
อื
มัน
ม
รู้จักบ่เป็นคน
ก็คุยรู้จัก
รู้จัก
เพิ่นเป็นคนจั่งใดรูปร่างจั่งใด
แต่ร้านเพิ่นแต่บ่สนิทบ่เคยไปซื้อ
อ๋อแต่ว่าจำเพิ่นได้
แต่รู้จักบ้านครับ
ค่ะ
ก็เลยในความฝันนะเพิ่นก็เลยจุดให้
ค่ะ
จุดเลขธูปอยู่หน้าบ้านเพิ่นเลยหน้าร้านขายของ
อืม ค่ะ
จุดออกมาก็ มันเป็นธูป เสียงทายแต่ใหญ่เด้บักซ้ำเสาหัวหน้า6หน้า8เท่านี้ล่ะ
ธูปน่ะ
แม่นธูปเสียงทายส่วนมากมันสิเป็นเลขจากบนลงล่าง
<laughs>
ค่ะ
อืม
อันนี้มันไล่ตัด
โอ
อ๋อลายนอน
3 ตัว แม่นครับ
เป็นไรนอน
ปกติจุดธูปมันต้องเป็นธูปลายตั้ง
แม่นครับ
อันนี้เพิ่นลายนอน
เป็นลายนอนแต่ธูปเนี่ยตั้งอยู่แต่ตัวเลขมันจะเฉียงไอ้
อื ม
ตัดไปจังซี่
อืมๆๆตัวเลขปัดไปเป็นนอน
ธูปนี่ซ้ำกกเสาเพิ่นบ่นี่
ซ้ำกกเสาหน้า6หน้า7นี่ล่ะซ้ำเสาเฮียนเฮา
เพิ่นย้าน บ่เชื่อเพิ่นย้านบ่เชื่อ
ใหญ่คัก
เพิ่นย้านเราบ่เห็นพร้อมแม่นบ่
ในฝัน อืม
ทั้ง เลขธูปน่ะมันบ่เป็นคือตัวเลขเด้ครับแต่มันเป็นได้เหมือนห้อยขีดห้อยคนเขียน ได้เห็นคักนี่ก็คือ 136
หึ
เห็น
เห็นตัวใดก็ค่ะ
ที่ผมเห็นน่ะคือ136 งามงามชัดพร้อมผมว่าผมจนเอานิ้วไปจี้เบิ่งเขียนนำนี่
ค่ะ
อืม
มันบุ๋มซ้ำนิ้วเราเลย ต
อั
วเลขใหญ่ครับ
ืม
เพิ่นก็เลยว่า มันบ่แม่น5เอ้ยมันบ่แม่น
ค่ะ
136มันเป็น156เพิ่นว่า คันบ่เชื่อตัวไปซื้อเอาเลยเพิ่นว่า
156
ท่าเลยติ
แม่นเพิ่นท้าครับ
อืม
ในความฝัน
136 เป็น156
ถ้าจะว่า เริ่มแรกน่ะเหมือนจะบ่เชื่อเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่า
ค่ะ
มันเคยซื้อแล้วมันบ่ออก
อืม
ในความจริงนะ
เพิ่นมาบอกจักเทื่อแล้วเพิ่น
เพิ่นเพิ่งมาแต่
เทื่อแรก
เหมือนคล้ายๆว่าจั่งใดล่ะ เราเคยจุดธูปแล้วซื้อมันบ่ออกหั้นนะ
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันก็เลยบ่เชื่อเพิ่นก็เพิ่นก็เลยท้าเลย
อืม
คันบ่เชื่อก็ซื้อลองเบิ่งว่านะคันบ่เชื่อคักก็ซื้อมื้อนี้ตอนทุ่มครึ่งเพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่าเพิ่นท้าว่าจั่งใดก็ค่ะ
คันบ่เชื่อน่ะซื้อเบิ่งเลยเพิ่นว่าสามตัวเพิ่นว่า
ตัวใดค่ะ
156ที่เพิ่นท้ามา
ถ้าบ่เชื่อซื้อเบิ่งเลย
แม่นครับ
แล้ว 136ล่ะ
พี่น้อง
136นี่ผมเป็นคนเห็น
อืมเห็นเราเห็น136แต่ว่าเพิ่นผัดบอกว่า156
ครับ แม่นครับเพิ่นว่ามันบ่แม่น3เพิ่นว่ามันเป็น5แต่ผมก็เห็นเป็น3ผมก็เลยว่าจั่งซี้
เพิ่นบังหรือเปล่าต้องมีอิหยังบังไว้ดิบางเทื่อ
อัน นี้บ่แน่คือกันบ่รู้ว่าจักไผตั๋วไผตอนนี้
เราต้องเขียนทั้งสองตัวบ่ทั้ง1
ก็
3
เขียนทั้งสองตัวเพราะว่าผมก็มั่นใจที่ว่าผมเห็น
อืม
ส่วนมากสิบ่ค่อยเชื่อไอ้ที่เพิ่นบอกปานใด
อืม
ครับเหมือนคล้ายๆว่าเพิ่นมาบัง เพราะว่าเราเห็น136แต่เพิ่นว่ามันบ่แม่น136มันเป็น156เพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
อืม
คันบ่เชื่อน่ะให้ไปซื้อเอาเพิ่นว่าไปซื้อเบิ่งเลยเพิ่นว่า
มันผิดแต่ตัวกลาง 3กับ5เท่านั้น
แม่นนะเพราะว่าเพิ่นว่าถูกมาหลายงวดแล้วเด้อยู่นี่ เพิ่นว่า
คือฝันติคือฝัน
ในฝันท้าพร้อมท้าให้เราซื้อพร้อมนี่แหม สิรอให้ผมเสียหรือผมได้ <laughs> ว่า
บอกเวลาพร้อม
บอกเวลาพร้อม คือเพิ่นให้มาก็คือรัฐบาลไทยนั่นแหละวันที่16น่ะ แต่คือว่าเราบ่เชื่อเพิ่นผมบ่เชื่อเพิ่น
ถ้าบ่เชื่อให้ซื้อไว้ก่อนเลยมื้อนี้
แม่นคันบ่เชื่อโตซื้อไว้ก่อนเลยมื้อนี้ฮอดบอกฮอดเวลาแหม
อืม
โอ้ยผมก็สิดึกเอาคือกันเนาะมื้อนี้
ดึกตัวใดก่อดึกตัวใดก่อกะ
ดึก156ตัวเพิ่นบอกนั่นล่ะ
ครับ
เอาสามตัวบ่ต้องตัดเลย
ดึกตัวนี้
อืมครับ 136เสียวบ่ล่ะ
ครับ ก็สิกันไว้เนี่ยเพราะว่าเจ้าของเห็นครับ
กัน อืมกัน อืม
ค่ะ
เพราะผมเป็นคนเห็น
บางเทื่อเพิ่นบังดิ
มื้อนี้เพิ่นให้ดึกเวลาเท่าใดจ้ะ
ทุ่ม 30ครับ
1 ทุ่ม
บอกฮอดเวลา
ทุ่ม
30
ซื้อ
30 จัดหนักจัดเต็ม
นาทีนะคะ
ครับ
จัดหนักจัดเต็มวันนี้เด้อพี่น้อง
โอ้ยบอกทุ่ม30อีกมา130อีกดิบัดนี้เจ้
นั่นแหละ <laughs> อย่าว่าจั่งซั้น
บังดิลางเทื่อบังอีกไปหลาย
แม่นแม่นบังไว้
ค่ะ
ดิ
คันรัฐบาลไทยก็สิซื้อตัวไอ้136แหล้วครับที่ผมเห็นนั่นล่ะ
อ่ะอยู่ไสล่ะ
แต่ก็
เฮ้ยถ้า130ก็ตรงรับสายเขมรเลยดิเจ้
เนาะ
เออโอ้
136เด้อครับ
เอาเขียนใหญ่ๆเลยน้องก้า
อ่ะเดี๋ยวรอดูตัวเลขนะคะกับแอด
แต่เราผมว่าเขียนมื้อเช้านี้
เห็นแล้วบ่
ก้านะคะท่านผู้ชม
มักตรงเพิ่นท้าบอกให้เราซื้อนี่นะผมว่าเพิ่นสิมา เอา สิมาให้ผมหรือสิมาตั๋วผมนะงวดนี้
ปู่ย่าเพิ่นก็สิ
อย่าตัวเด้อให้สามตัวแตกเนาะแอดกะ
แม่นครับ
อ๋อโชว์ตัวเลข
เพิ่นให้เอากันข้ามโค้งนำบ่กะ
นะคะตัวเลขนะคะของแอดก้านะคะ
มื้อนี้วันอาทิตย์บ่ครับ
เดี๋ยวไปเด้อ
มื้อนี้วันอาทิตย์
ไก่บ่เห็นบ่
เห็นอยู่
136ตัวที่แอดก้าเห็นนะคะแต่ว่าเขาบอกก็คือ156
ครับ
ก็เลยเขียนไปหมดเลยล่ะ
เพิ่นว่าตัวกลางมันบ่แม่น3เพิ่นว่า
ค่ะ
เอาแยกมาทางนี้นำแน่เด้อ
เพิ่นบอกว่าขันบ่เชื่อให้ซื้อเอาเลย 156แต่ว่าแอดก้าเห็นน่ะเป็น136ตัวที่แอดก้ามั่นใจที่สุดคือ
แม่นครับ ผมมั่นใจตัวผมเห็นนะครับ <laughs>
136แม่นบ่จ้า
ครับ
นะคะ
เพราะว่าเห็นคักแหม เบิ่งจั่งใดมันก็เป็น136
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องใครชอบกระจัดคัดกระพานนะคะ
วันได้เป็นตัวของสี่กับห้วยจัดหนักจัดเต็มรถแล้วเนาะ
ผมก็เอาคือกันบ่ได้แปลยากนะผมว่า
อืม
เพิ่นท่าเนาะ
ค่ะ
แม่นครับ
จัดหนักจัดเต็มแล้ว
แอดก้าพารวยฝันแม่นตลอดค่ะ
เดี๋ยวสิค้นหาเบอร์โทรเพิ่นอยู่รู้จักร้านอยู่แต่บ่รู้จักเจ้าของ
อ๋อ
จัดหนักจัดเต็มรวยๆค่ะ 136
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะ
บ่แน่ใจคือกันครับว่ามีบ่มีแต่
156 นะคะ ความฝันแอดการ์นะคะ FC
ร้านที่เพิ่นขายเสื้อผ้าอยู่อำเภอวังสามหมอครับ
อ๋อ
สิโทรไปถามว่า
เป็นหยังคือให้ฝันเกี่ยวติ
เออคือฝันเกี่ยว
อืม
เพิ่นอายุเท่าใดอะนะ
อืม
ผู้เมียเพิ่นเดะเพิ่น โอ้ เว้าแบบเว้าฉะฉานกันคักแน่เด้อเมื่อคืนนี้
อืม ปานความจริงพุ่นล่ะติความฝันก็ได้
จนได้เถียงกันจบเจียเนาะ
จำ
ค่ะ
<laughs> ผมก็ว่าผมบ่เชื่อแล้วผมบ่เห็นเนาะผมเห็นไอ้1ไอ้136เนาะผมว่า136คักแหล้ว มันบ่แม่นเพิ่นก็ว่า
บ่เชื่อกับ
มันเป็น156คันบ่เชื่อโตก็ซื้อเอาเถอะแม่เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
เลขใหญ่ก็ถูกมาหลายงวดแล้วเพิ่นว่า
บ่เชื่อก็ซื้อเอาโลดมื้อนี้บ่
แม่นครับ เดี๋ยวสิโทร
ฝัน อันนี้ฝันสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้นะคะ
ไปถามเพิ่นต้องหาเบอร์ให้ได้ล่ะ
โอเค
FC
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม